ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง ผู้โอ้อวด โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านตาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือนหนึ่งนะพระจันทร์เต็มดวง อยากดูพระจันทร์ที่สวยวันนี้ก็ดูพระจันทร์เต็มดวง นะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเป็นวันเพ็ญ พวกเราก็เข้าวัดเหมือนเดิมเข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานประหารกิเลส คนที่เข้าวัดแล้วมาฟังธรรม ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม พระพุทธเจ้าท่านก็กล่าวเป็นบาลีว่า อะไรล่ะ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ฟังธรรม ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม นะ เพราะฉะนั้นนี่พวกเรานี่เป็นผู้ที่ชอบธรรมก็เป็นผู้ที่เจริญพอเข้าวัดเสร็จแล้วเราก็ฟังธรรมะ เพื่อที่ว่าเอาไป พินิจพิจารณาแล้วก็เอาไปปฏิบัติ แต่วันนี้นี่อย่างเราเข้ามาฟังธรรมก็จะพูดเรื่อง มันก็เรียกว่าคังเคยชาดก คังเคยชาดกคังเคยชาดก คือ แปลว่าชาดกที่ว่าด้วยผู้โอ้อวด นี่อย่างพวกเราเนี่ย เคยเห็นไหมพวกที่ชอบอวดทั้งหลายอ่ะโอ้อวดว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเองฉลาดทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่โอ้อวด อวดเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อจะได้ข่มคนอื่นเขาว่าตัวเองนี่ดีกว่าเขา เนี่ยผู้ที่ชอบอวดนี่ ทาง หมอที่เป็นนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะบอกว่าคนชอบอวดคือเป็นผู้ที่มีปมด้อย พอมีปมด้อยเสร็จก็อยากมีปมเด่นกับเขาก็อวดเขาว่าตัวเองนี่มีดีกว่าเขาเนี่ยให้คนอื่นเข้ามาสนใจ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่ชอบโอ้อวดคนเป็นคนที่มีปมด้อย เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เป็นคนที่โอ้อวด เราก็ ดูว่าสมควรที่จะไปพูดไหมสมควรที่เราจะทำอะไรด้วยการข่มคนอื่นเขานี่เราก็ไม่ทำเป็นคนที่มีศีลมีธรรม เห็นไหมเหมือนกับ พระพุทธทาสก็ยังเขียนกลอนอยู่ อวดดีอวดเด่นอวดเป็นปราชญ์อวดฉลาดอวดรวยอวดสวยสุด อวดกล้าอวดเก่งอวดเบ่งวุฒิ อวดบุตรอวดหลานอวดชาญชัยมันมียาวอยู่นี่ท่านก็พูดถึงเรื่องความอวด ผลสุดท้ายก็บอกว่าอวดพวกนี้คือการอวดโง่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปหาโอ้อวดว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเองฉลาดตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเขาเนี่ย เป็นตัวที่ ชี้วัดเป็นการอวดโง่เหมือนพระพุทธทาสท่านว่า เพราะฉะนั้น เราเข้าวัดฟังธรรมแล้วได้รับศีลรับพรรับอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ดี ก็ไม่ใช่ว่าการโอ้อวดมีเฉพาะสมัยนี้เท่านั้น สมัยพระพุทธเจ้าก็มีพวกโอ้อวดเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็นโยมนะจะเป็นพระ ก็ใน สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เมืองสาวัตถี ก็จะมี ชายหนุ่มอยู่สองคนเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่ออยู่ เสร็จแล้วก็มาบวช พอมาบวชเล่นในวัดเนี่ยก็เป็นพระใหม่ พอเป็นพระใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มาปฏิบัติอะไรหรอก ก็เห็นว่าพอบวชเสร็จแล้วนี่ต่างคนเขาก็กราบไหว้ มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นี่เพราะว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนมาใส่บาตรมีแต่คนเอาของมาถวาย ตัวเองว่าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ไม่สำคัญอะไร พอมาบวชเป็นพระเนี่ยรู้สึกว่าอะไรอะไรก็ดีหมดก็เลยมาบวชอยู่ที่วัดพระเชตวัน เสร็จแล้วพอบวชเสร็จแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร ก็ ชื่นชมตัวเองว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาดีผิวพรรณงาม อะไรดีทุกอย่างดีกว่าคนอื่นมองเห็นพระรูปโน้นก็บอกว่าทำไมพระหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่สู้เราก็ไม่ได้ ไปพูดไปคุยว่าเราเนี่ยดีกว่าพระรูปโน้น หน้าตาดีกว่าพระรูปนี้ผิวพรรณก็ดีกว่าพระรูปนี้ เผอิญมีอยู่สองคนที่หน้าตาดีในวัดพระเชตวัน คือคิดว่าหน้าตาตัวเองน่ะดี พอมาเจอกันเข้า พระสองรูปมาเจอกันเข้า มาเจอหน้ากันเนี่ยต่างคนก็โอ้อวดเหมือนกันนั่นแหละว่าตัวเองเนี่ยโอ้ยนี่ตั้งแต่เป็นพระมามองเห็นพระไหนหน้าตาสู้เราไม่ได้เลยพระอีกรูปหนึ่งก็บอกก็เถียงกันว่าเจ้าอย่าไปหลงตัวเองเลย หน้าตาดีเนี่ย สู้เราก็ไม่ได้เถียงกันเนี่ยผิวพรรณก็มาเทียบกันนี่ไหมผิวเราสวยกว่าผิวพรรณอะไรต่างๆนี่ทั้งละเอียดทั้งสวย หน้าตาเราก็หล่อเหลา ขนาดบิณฑบาตสาวๆยังกรี๊ดกราดเลยนั่นมาอวดกันนั่นน่ะ เสร็จแล้วพอเถียงกันไม่ลงตัวว่าตัวเองใครที่จะเก่งกว่า ก็เลยว่านั่นมีพระแก่รูปหนึ่งอยู่นู่นนั่งอยู่ข้างๆต้นไม้เราไปถามให้ท่านตัดสินดีกว่าว่าใครจะหน้าตาดีผิวพรรณดีกว่ากัน แล้วก็เลยเดินไปหาพระแก่รูปหนึ่ง กำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็เข้าไปถามก็บอกว่า ท่านหลวงตา ช่วยตัดสินให้หน่อยระหว่างพระรูป นี้กับตัวเรานี่ใครหน้าตาดีใครผิวพรรณดีกว่ากัน พระแก่รูปนั้นก็เลยลืมตามามองและพิจารณาบอกว่า พวกเจ้าก็ดูพอได้อยู่หรอกหน้าตาก็ผิวพรรณก็พอจะได้อยู่ แต่ยังไงยังไงก็สู้เราไม่ได้หรอกเราดีกว่าหน้าตาดีกว่า พระสองรูปก็ไม่พอใจเอ๊ะเราถามถึงเราสองคนไม่ได้ถามตัว ท่านเอง ก็เลยไม่พอใจว่าโอ้พระแก่ๆไม่รู้เรื่อง พระแก่ๆก็มีจิตอันเดียวกันคือชอบโอ้อวดเหมือนกันพอใครเข้ามาถามก็บอกว่าตัวเองดีกว่า นะ เสร็จแล้วพระสองรูปก็เลยไม่พอใจพอไม่พอใจก็ถกเถียงกันอยู่นั่นแหละ เผอิญมีพระหลายๆรูปที่ได้ยินเข้า ก็เลยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพอ ทราบเข้าก็เลยเข้า เรียกเข้าประชุม พอประชุมเสร็จแล้วประชุมสงฆ์เสร็จแล้ว ก็เลยถาม ว่าที่ พระสองรูปนี้นี่ได้โจทย์กันเนี่ยว่าผิวพรรณงดงามหน้าตาดีต่างๆนี่ ใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่ใช่เสร็จแล้ว ท่านก็เลยสอนท่านก็สอนท่านก็ยกเรื่องชาดกขึ้นมานะ อังเคชาดกนี่แหละ บอกว่า ผู้ที่โอ้อวดเนี่ย มันไม่ใช่มีครั้งนี้ครั้งเดียวหรอกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ต่างๆมันก็โอ้อวดเหมือนกัน ท่านก็ยกว่า ชาดกนี้เป็นเรื่องปลา ปลาเนี่ยมันจะมีปลาอยู่สองแม่น้ำ ปลาหนึ่งอยู่ที่แม่น้ำคงคา อีกปลาตัวหนึ่งก็อยู่ที่แม่น้ำยมุนา เผอิญมันสายน้ำมันเชื่อมต่อกัน ก็มีปลาที่อยู่แม่น้ำยมุนาเนี่ยว่ายมา ตรงนี้เสร็จแล้วไอ้ปลาที่อยู่แม่น้ำคงคาก็ว่ายมาอีก พอมาเจอกันเข้า ก็ต่างมองกันต่างก็ยกยอตัวเองนั่นแหละว่าเห็นไหมเจ้าก็ดูดีนี่หรอกแต่สู้เราไม่ได้นี่ สีเราก็สวยเกล็ดเราก็มันแวววาว เสร็จแล้ว ร่างกายเราแข็งแรง อะไรอะไรก็ดูดีไปหมด ไอ้ปลาตัวหนึ่งมันก็เถียงกันนะเหมือนกันนะว่าแวววาวเราก็เกล็ดเราก็แวววาวกว่า ตัวเราก็อ้วนพีครีบเราก็สวย นะว่าตัวเองนี่ดีทั้งหมดเถียงกันไปเถียงกันมาก็เลยตัดสินไม่ได้ ก็เลยไปมองเห็นเต่าตัวหนึ่ง เต่ามันก็จ้องมามองอยู่ มันก็เลยว่ายน้ำไปทั้งสองตัวก็ไปถามเต่า ว่านี่ท่านเต่า เจ้ามองดูพวกเราสิว่าตัวไหนที่จะเด่นกว่าดีกว่า ตัวไหนสวยกว่าดูดีมีสง่าที่สุด เจ้าเต่าก็มองแล้วก็หัวเราะ พวกเจ้าอย่าหลงตัวเองไปเลยพวกเจ้าก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ นี่ที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละนี่ กระดองก็สวยอะไรอะไรก็แข็งแรง นะไอ้ปลาสองตัวก็ไม่พอใจ ก็ด่าปลามันด่ากันด่าไอ้เต่าเต่ามันก็ด่าคืน มีแต่พวกที่โอ้อวดทั้งหลายพวกที่โอ้อวดมันมีแต่เรื่องเนี่ยชอบทะเลาะกัน ยอมความไม่ได้ โอ้อวดตัวเองต้องเด่นตัวเองต้องดีกว่า เถียงกันไปเถียงกันมา ตอนนี้รุกขเทวดาเนี่ยได้ยินก็มองดูพฤติกรรมเนี่ยทั้งเต่าทั้งปลา ก็เลยออกมาเสร็จแล้ว ก็บอกว่าเนี่ยพวกเจ้าจงฟัง เรานี่เป็นรุกขเทวดาเนี่ยได้สร้างคุณงามความดีมาเนี่ยเพียงเท่านี้เราก็ได้เป็นรุกขเทวดาแล้ว แต่เรื่องหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่ไร้สาระมาพูดมาด่ากันนี่ มันไม่มีประโยชน์เลย เทวดาก็บอกธรรมะสอนธรรมะ บอกว่าเนี่ยลูกเจ้าของเราเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยพอเจ้าแก่ตัวไปเนี่ยพวกเกล็ดปลาทั้งหลายมันก็จะหลุดมันก็จะร่วง เสร็จแล้วบางตัวนี่สวยงามแค่ไหนความสวยก็เป็นภัยก็ถูกจับไปเป็น ตัวโชว์ไปขังไป ทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วแต่มนุษย์ที่เขาจะจับไปบางตัวก็สวยก็ถูกปลาใหญ่เขาฮุบกินไป เนี่ยพวกเต่าทั้งหลายก็เหมือนกัน แม้กระทั่งสวยแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหนก็มีภัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเจ้าก็อย่าไปหลงตัวเอง ทุกตัวมันก็มีลักษณะของตัวมันเอง มีการเกิดแก่เจ็บตายไปทั้งหมด พวกเต่าพวกปลาคิดได้อย่างนั้นก็เลย สำนึกได้ ก็เลยเลิกลากันไป ตอนนี้พอพระพุทธเจ้ากล่าวชาดกนี้จบก็พูดถึงเนี่ยไอ้ปลาสองตัวนี่ เมื่อชาติก่อนมันก็มาเกิดเป็นพระภิกษุสองรูปนี่แหละที่เถียงกันหลงตัวเอง ไม่รู้จักบำเพ็ญเพียรรู้จักศึกษาอสุภะ ร่างกายนี่เกิดมานี่มันก็มีการร่วงโรยของสังขาร ไม่ยอมพิจารณาร่างกายสังขารว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดูไม่น่ามอง ก็สอนพระภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่โอ้อวดทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่สำรวมเป็นผู้ที่ว่ามีปัญหาเรื่องจิตใจ ก็ให้ธรรมะพอจะให้ธรรมะเสร็จแล้วก็เลยเข้าใจก็เลยสงบลงก็ไปศึกษาอสุภกรรมฐาน ว่าตัวเองนี่เกิดมาไม่ว่าจะหน้าตาดีแค่ไหนก็ร่วงโรยลงไปแก่เฒ่า เสร็จแล้วก็ตายไป ตายไปความสวยความหล่อมันไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์ก็คือความดีที่เราได้ทำความดีมันก็จะติดตัวลงไปแล้วตายไปแล้วก็ไปสู่ในทางที่ดีคือทางที่สุคติ พอพระพุทธเจ้าสอนเสร็จแล้วพวกนี้ก็เลยเข้าใจในธรรมะ เท่าธรรมะว่า พวกเราเนี่ยก็การ มีสัมมาคารวะยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราก็ฟังธรรมะว่าการโอ้อวดเป็นเรื่องที่ไม่ดีมีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหา ผู้ที่มีความอ่อนน้อมพร้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นคนที่มีศีลมีธรรมรู้จักกาลเทศะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนคนยิ่งรัก ยิ่งเห่อสักทะนงตัวยิ่งมัวหมอง ยิ่งอ่อนลงสูงระหงเป็นธงทอง ยิ่งจองหองอวดดีสียิ่งสามเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาก็อย่าเป็นคนที่โอ้อวดรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนดังคำกรที่ว่าของเราก็จะเป็นคนที่ดูดี ดูดีแล้วก็เป็นคนที่มีคนที่เคารพนับถือ คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในอายุวรรณะสุขะ พรามัยทวีคูณบริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์เจริญในหน้าที่การงานมีความสุขสำราญในชีวิตประจำวันในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ จงทุกทุกท่านเทอญ